ชีวิตไม่ทุกข์นะครับ ชีวิตไม่ทุกข์ เพราะว่าชีวิตที่เป็นทุกข์เนี่ยคือชีวิตที่วุ่นวายเขาเรียกวุ่นวายกับชีวิต ถ้าเราไม่วุ่นวายกับชีวิตมันก็ไม่ทุกข์นะครับ ก็คือวุ่นวายกับตัวเองนี่แหละ วุ่นวายกับกายกับใจ จะให้ใจ เป็นอย่างนั้น ให้จิตเป็นอย่างนั้น ให้วิญญาณเป็นอย่างนั้น ให้กายเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เวทนาเป็นอย่างนั้น ให้ธรรมเป็นอย่างนั้น ซึ่งการที่เราไปกำหนดกายบ้างเวทนาบ้างจิตบ้างธรรมบ้างเนี่ย มันก็ได้แค่กำหนดได้แค่เพ่งพิจารณาระลึกหรือว่าตั้งใจ ตั้งจิตอธิษฐาน เพราะทุกอย่างเกิดดับหมดนะครับ มันไม่มีอะไรเป็นอะไร นะครับของสิ่งที่เราตั้งใจไว้มันจะเกิดดับนะครับ สิ่งที่เราต้องการมันจะเกิดดับ สิ่งที่เราอธิษฐานไว้มันเกิดดับนะครับ ไม่ว่าบารมี ไม่ว่าตบะฤทธิเดชอำนาจ ทุกอย่างมัน เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากจิตสังขาร ตั้งอยู่ด้วยจิตสังขารแล้วก็ดับไปตามจิตสังขาร ทุกอย่างเกิดดับไม่แน่นอนนะครับก็เรียกว่า ไม่เที่ยงนะครับ ไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแล้วก็ ไม่มีทุกข์นะครับ การที่ชีวิตไม่มีทุกข์เนี่ย ก็ชีวิตที่ไม่ยึดติดในความไม่เที่ยง ไม่ยึดติดในความไม่มีตัวตน หรือว่าไม่มีอะไรเลย เพราะสิ่งที่มีมันมีโดยสักว่ามี สักว่าเป็น นะสักว่าได้ เพราะว่าการที่ชีวิตไม่มีทุกข์ไม่เป็นทุกข์ไม่ได้ทุกข์ไม่เอาทุกข์เนี่ย ก็เลือกได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรายึดเราอยากชีวิตก็ทุกข์นะครับ ทุกข์เพราะวุ่นวายกับตัวเอง ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานี่แหละ นั้นเมื่อหมดความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ชีวิตไม่ทุกข์นะครับ ชีวิตไม่ทุกข์ ยากลำบาก ชีวิตไม่ทุกข์เดือดร้อน ชีวิตไม่วุ่นวาย ชีวิตไม่ เครียด ไม่เก็บกดไม่กดดัน ฉะนั้นการมีชีวิตอยู่นี่ก็คือไม่ทุกข์นะครับ เพราะถ้ายังทุกข์อยู่ ยังคิดอยู่ ยังยึดอยู่ ยังอยากอยู่ ยังวุ่นวายอยู่ ยังจะเอา ยังอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากครอบครอง ครอบงำ อยากเป็นเราเป็นของเราเป็นของเราอยู่ ไม่ว่าอยากในอะไร มันก็ ไม่เที่ยงนะครับ จากสิ่งที่ไม่เที่ยง จากสิ่งที่ ไม่มีตัวตน ทั้งที่รู้ที่เห็นมันเป็นเพียงอารมณ์รูป อารมณ์นาม อารมณ์กาย อารมณ์ใจ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ซึ่งสิ่งที่มีก็มันมีแบบไม่มี มันเป็นแบบไม่เป็น นะครับ ก็เรียกไม่มีเป็นตัวเป็นตน ไม่ใช่ตัวตน นะครับ หรือว่าว่างจากตัวตน ยึดติดยึดถือยึดมั่นไม่ได้ เพราะชีวิตเนี่ยแค่เราหมดลมหายใจชีวิตนี้ก็ต้องสละทุกอย่าง นะครับ ไม่ว่าบ้านรถเงินทองเรื่องสวนไร่นา ลาภยศสารชื่อเสียงบริวาร เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภค ปัจจัยสี่คนสัตว์วัตถุ กิเลสกรรมวิบากก็ต้องสละหมด เราแต่มัวแต่ใช้กิเลสใช้กรรมใช้วิบากใช้ความคิดความความเพียรความระลึกความตั้งใจอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกเพลิน นะครับการที่ชีวิตไม่ทุกข์เพราะไม่เพลินไม่เพลินพอใจอยากได้ในสิ่งที่ต้องการที่จะไปเสพไปเสวยไปครอบครองไปยึดติดยึดถือยึดมั่น ซึ่งมันเป็นของ ที่ทำให้เกิดมลทิน เกิดภาวะของความวุ่นวายภาระปัญหา ถึงเราจะชอบ จะเชื่อจะช่วยจะสำเร็จสมหวังทุกประการ มันก็แค่นั้นนะครับ มันไม่ได้มี ตัวตนสัตว์บุคคลมันแค่จิตที่ไปยึด ไปจำ นะครับหรือว่าไปเสพไปเสวยเวทนาไปสัมผัสสัมพันธ์ ไปรับรู้รับทราบ นะครับโดยสมมุติโดยบัญญัติโดยสัจจะโดยมายา ซึ่งในที่สุดแล้วมันก็ มีก็ไม่มีเป็นก็ไม่เป็นใช่ก็ไม่ใช่จริงก็ไม่จริง การการอยู่แบบไม่ทุกข์ ชีวิตที่ไม่ทุกข์ ไม่ใช่ชีวิตที่มีทุกอย่างเป็นทุกอย่างหรือได้ทุกอย่าง แต่เป็นชีวิตที่หยุด หยุดได้หยุดมีหยุดเป็นหยุดเติบโตหยุดเจริญหยุดแสวงหาหยุดครอบครองหยุดรักษาหยุดสูญเสียพลาด เพราะว่าหยุดหยุดและว่างหรือว่างและหยุด หรือว่าไม่ทุกข์นะครับชีวิตไม่ทุกข์ชีวิตที่ว่างเปล่าชีวิตที่ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร คือชีวิตจริงๆมันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเรียกชีวิตไร้เดียงสา เพราะถ้ายังรู้สารู้ความรู้เรื่องจะเอานั่นเอานี่ได้อย่างนั้นได้อย่างนี้เป็นนั่นเป็นนี่เพราะชีวิตที่มีตัวตน มี อำนาจมีฤทธิ์มีตบะแต่พอสุดท้ายก็แพ้สังขาร นะครับคือเราอยากได้สังขารนั่นเองแต่เราไม่รู้ สังขารเสื่อมไปสิ้นไปหมดหายไปตามยุคตามสมัยตามวันเวลา ฉะนั้นการที่เรา ชีวิตไม่ทุกข์นะครับคือไม่อาศัยสังขารเป็นอยู่ไม่อยู่ด้วยสังขาร นะไม่มีสังขารเป็นเครื่องอยู่ อยู่ด้วยวิสังขารด้วยความว่างความไม่ปรุงแต่ง ด้วยอมตะธาตุอมตะธรรมหรือว่านิพพานหรือว่าสุญญตา เขาเรียกว่า จิตอยู่ด้วยความว่าง นะครับอยู่ด้วยความ สว่างสงบเย็น อยู่ด้วยความพอ ความหยุดความนิ่งความเฉย หยุดคิดนะหยุดปรุงแต่งหยุดแสวงหา หยุด ได้หยุดมีหยุดเป็นก็เรียกว่าหยุดเป็นทุกข์ เพราะว่าถ้ายังดิ้นรนขวนขวายแสวงหาอยู่ มันก็ชีวิตก็จะเป็นทุกข์ทรมานทุกข์ยากลำบากนะครับชีวิตยากจนข้นแค้น ตอนชีวิตที่พอแล้วนะครับชีวิตที่หยุดแล้ว ที่สละแล้วชีวิตที่ไม่เอาอะไรแล้ว นะครับชีวิตที่ไม่ต้องการอะไรแล้วนั่นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเรายังขาดยังต้องการยังอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่ก็ได้ชีวิตขาดตกบกพร่อง ขาดศีลขาดธรรมขาดวัตถุกามกิเลสกาม การหยุดแสวงหาหยุด ครอบครองนะครับไม่เอาอะไรแล้วไม่เป็นอะไรแล้วนั่นแหละจึงจะสมบูรณ์แบบนะครับ ความสมบูรณ์แบบของชีวิตที่ไม่ทุกข์ นะครับนั่นแหละคือชีวิตที่สมบูรณ์แบบถ้าชีวิตยังทุกข์อยู่มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่มันไม่พอดี นะครับไม่พอดีตัวไม่อย่างนั้นแล้วมันใหญ่เกินมันเล็กเกินมันมากเกินน้อยเกิน มันคับนะครับมันคับกายคับใจมันคับแค้นมันขัดข้อง นะครับมันติดขัด มันมีข้อแม้เงื่อนไขเยอะ ดังนั้นการที่เราไม่ต้องอาศัยข้อแม้เงื่อนไข วันเวลาสถานที่และบุคคลและวัตถุ มันทำให้เรานั้นเบาสบายผ่อนคลาย ไม่ต้องเป็นภาระไม่ต้องเป็นปัญหากับตัวเองและผู้อื่น ไม่เป็นภาระเรื่องเงินเรื่องทอง ไม่เป็นภาระเรื่องเวลาสถานที่ วัตถุบุคคล นะครับฉะนั้นการสละการละการปลงการปล่อยการวางการหลุดพ้นไปจากสังขาร การหลุดพ้นไปจากความทุกข์ นะครับชีวิตไม่ทุกข์เพราะชีวิตนั้น ไม่หมกมุ่นไม่ผูกพัน ไม่เกี่ยวข้อง นะครับกับสุจริตทุจริตหรือว่านิวรณ์หรือว่าอาสวะทั้งหลาย ฉะนั้น ชีวิตไม่ทุกข์นะครับชีวิตที่ประเสริฐชีวิตที่เป็นมงคล ชีวิตที่ไม่ต้อง ทรมานไม่ต้องทุกข์ยากลำบากไม่ต้อง คับแค้นหรือว่าขัดข้องหรือว่าติดขัด งั้นชีวิตไม่ทุกข์ นะเป็นชีวิตของ อริยะ นะชีวิตไม่ทุกข์ เพราะว่าถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่มันทุกข์อยู่ล่ำไป ทุกข์คับแค้นขัดข้องอยู่ตลอดเวลา ขาดเกินอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นชีวิตไม่ทุกข์จึงจะพอดี นะจึงจะพอ เพราะว่าถ้ายังไม่รู้จักคำว่าพอ ไม่รู้จักคำว่าหยุด คำว่าสละคำว่าไม่เอา มันก็ยังเหนื่อยอยู่จะเอาจะอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่ แสวงหาอยู่ มันก็ไม่พ้นทุกข์ไปได้ ดังนั้นการพ้นทุกข์ก็คือชีวิตทั้งชีวิตนี่แหละ เพราะว่าชีวิตคือลมหายใจชีวิตคือสติ นะชีวิตคือความสละการปลงการปล่อยการวางการหลุดพ้น ชีวิตที่หลุดพ้นแล้วเป็นชีวิตที่ไม่เกี่ยวพันไม่เกี่ยวข้องเป็นชีวิตที่อิสระ แล้วการได้มาซึ่งชีวิตที่เบาสบาย อิสระก็คือชีวิตที่หลุดพ้นจากความทุกข์ นะครับถ้าชีวิตยังติดข้องอยู่กับความทุกข์มันไม่หนักมันยังหนักยังไม่เป็นอิสระมันก็ยังลำบากอยู่ นะครับอันชีวิตที่สบาย ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือยชีวิตที่สะดวกสบายชีวิตที่มั่งคั่งก็คือชีวิตที่ไม่ทุกข์แหละถ้ามีพร้อมเป็นพร้อมได้พร้อมและยังทุกข์อยู่ก็เรียกว่าชีวิตยังมีกรรมชีวิตยังมีกิเลสมีวิบากอยู่ชีวิตยังมีทุกข์อยู่แต่ชีวิตที่หลุดพ้นนะเป็นชีวิตที่ ไม่ต้องเป็นทาสวัตถุกามกิเลสกามหรือว่าไม่เป็นทาสอารมณ์ไม่เป็นทาสจิตใจ ของตัวเองและผู้อื่นนะครับไม่เป็นทาสของความรู้สึก ความคิดการพูดการทำ ไม่เป็นทาสของ กรรมกิเลสและวิบากเรียกว่าชีวิตหลุดพ้นชีวิตไม่มีความทุกข์ ชีวิตเป็นอิสระนะชีวิตที่ปล่อยวาง ชีวิตที่ไม่กังวลไม่ยึดถือนะครับเป็นชีวิตที่มักน้อยสันโดษเป็นชีวิตที่ไม่สะสมกิเลส เป็นชีวิตที่หลุดพ้นอย่างแท้จริง นั้นชีวิตไม่ทุกข์นั่นแหละคือเป้าหมายของชีวิตนะครับคือไม่ทุกข์ถ้ายังทุกข์อยู่ มันยังไม่เจอเป้าหมายยังงมโคงอยู่ ยังสารวนอยู่ ฉะนั้นชีวิต นะครับเป้าหมายของชีวิตคือไม่ทุกข์ นะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายถึงเป้าหมายของชีวิตคือไม่ทุกข์ ชีวิตไม่ทุกข์คือเป้าหมายแต่ถ้าถึงเป้าหมายคือชีวิตไม่ทุกข์นั่นแหละคือมันจบได้มันสำเร็จรูปมันสำเร็จแล้วนะครับมันบรรลุแล้ว มันถึงแล้วมันแจ้งแล้วนะครับมันสิ้นสงสัยแล้ว มันไม่กังวลไม่ยึดถือแล้วมันหมดห่วงแล้ว นะครับ